สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบผม Ghost WarZ กันอีกแล้ววันนี้ก็ในเกม Minecraft ครับผมเย้วู้มันต่อใน part ที่5นะครับผมก็คือ part ที่4ต้องขอพูดก่อนเลยว่าเผลอกด F5 รัวๆแล้วไปโดน F9 จริงๆ แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับผมก็เลยแบบบวกกับ render คลิปไม่ได้ด้วยนะผมถ้าใครไม่ได้อ่าน description ผมก็จะบอกในคลิปนี้เลยว่า part ที่4คือผม พลาดไปจริงๆแล้วคืออัดใหม่มาตัดต่อ render ประมาณ6ชั่วโมงผมไปนอนตื่นมา render คลิปเสร็จมาเช็คคลิปคลิปเสีย <laughs> จี้สุดก็ได้ ผมเลยคิดว่าโอเคมันคงเป็นที่คอมแหละผมคงไม่โทษโปรแกรมตัดต่อหรอกนะเพราะผมใช้ทั้งของรุ่นฟรีที่มันดีที่สุดในโลกกับอย่าเรียกว่าดีที่สุดในโลกรุ่นที่มันฟรีแล้วมันโอเคอ่ะใช้ได้ กับทุกสภาพอ่ะของคนบนโลกใบนี้ตอนนี้นะณตอนนี้นะครับผมแล้วก็ รุ่นเสียตังค์ที่ไปโหลดเถื่อนก็รู้ๆกันอยู่อะไรผมไม่เอ่ยเดี๋ยวแม่งโดนเก็บ รายย้อนหลังจะซวยเพราะกูเป็นคนไม่มีเงินอยู่แล้วก็ประมาณนั้นแหละก็คือ มันเสียหมดเลยนะครับผมก็เลยต้องอัพไปสดทั้งสดๆดุนๆอ่ะ2 กิกกว่าอันนั้นนั่นแหละครับผม ซึ่งมันก็รู้สึกแย่ลืมไปเรามีเม็ดข้าวพอละแต่เราจะถางหญ้าเพื่อเคลียร์หน้าดินเฉยๆนะผมแต่ตอนนี้สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าเราไม่ได้มาถางหญ้าหรืออะไรนะผมเราน่าจะแบบมาแบบฟาร์มของอ๋อก็ไม่ใช่ฟาร์มของเราน่าจะไป ลงหาเพชรอ่ะหาเพชรกับเหล็กเพิ่มนะครับหาเพชรกับเหล็กเพิ่มซึ่งเราต้องเตรียมถังน้ำด้วยอ๋อแล้วเรื่องขนแกะนี่ผมคิดอะไรออกเลยพูดถึงกำลังนึกออกเลยว่าเราจะทำอะไรดีขนแกะได้ไหมนี่ธง white banner ครับผมนี่ เดี๋ยวเราจะมีการเอาธงมาไอ้นี่กันนะครับผมมาตกแต่งบ้านนะ ก็อย่างเงี้ย อย่างนี้ขยายเอา2อันแปะโคตรเท่เลยเดี๋ยวผมต้องไปหา skin ธงมาแล้วว่าจะเอาธงอะไรดีให้มันดูแบบดูมีความเป็น Ghost WarZ Stormguard มากๆนะผมให้ดูเป็นตัวเราตัวผมเองนะจะได้เท่มากแน่เลย ผมเชื่องั้นโอเคเดี๋ยวต้องไปหาถ่านเพิ่มด้วยหาถ่านหาเหล็กหาเพชรนะผมเราจะลงไปลึกถึง Y8 นะ น่าจะ Y8 หรือ Y15 ผมไม่รู้ดิผมลืมละ แต่เราต้องเอาที่ขุดมาเยอะส่วนเราจะต้องเก็บที่ขุดเหล็กไว้ด้วยนะผม เราคราฟมาเลยดีกว่าผมว่าเราคราฟที่ขุดเหล็กมาเพิ่มดีกว่า โอเค สติ๊ก แล้วก็ที่ขุดเหล็กเพิ่มนะผมโอ้ยอันนี้มันสลับไม่ใช่ ที่ขุดเหล็กเพิ่ม ประมาณนี้ไปเลย3อันเอ้ยไม่พอกลัวไปอีก <laughs> ที่เหลือเก็บไว้แล้วก็ตัดขนแกะสักหน่อยนะครับผม ก่อนลงดัน เราจะไปลงดันไหนนี่ผมยังไม่ทราบ แต่น่าจะลงดันแถวภูเขานี่แหละ แถวนี้มันดูดีสุดแล้ว ดูน่าลงสุด แต่ก็ต้อง ลืมเก็บ เดี๋ยวรอหญ้า รอทำฟาร์ม พอฟาร์มโตเราจะแบบเพาะพันธุ์สัตว์นะ แล้วก็ล่อสัตว์เข้ากรงนะผม แล้วก็ปศุสัตว์เกมมิ่งทันทีเลย ประมาณนั้น บอกเลยว่ามันและยาวแน่นอนหลังจากนี้ แต่น่าจะสนุกตรงตอนลงเหมืองนั่นแหละ ลงเหมืองนี่ผมอาจจะมีแบบตัดกลางทันไปเลยนะ เพราะว่า ยังไงนี้ เพราะว่าแบบ ถ้ามัวแต่รอขึ้นบ้านเนี่ยคงไม่ได้ก็แบบค้างไปที่เหมืองเลยอะไรแบบนี้ แต่จะน่าดูน่าตื่นเต้นไง <laughs> โอเค เราลงไปดีกว่า ของน่าจะครบแล้ว มีถังน้ำ มีหินนิดหน่อยนะครับผม ลืมไม้ เราต้องเอาไม้ด้วย เครียดเกือบเดินไกลกว่านี้ก็ซวยแล้วนะ แล้วก็เรื่องหูฟังจากคลิปที่แล้วก็พยายามใส่ให้มันชินๆนะ ก็คือทนเจ็บไปแหละ ทนเจ็บจนกว่าแม่งจะชินอ่ะ ก็ทรมานพอสมควรแต่ช่างมันไปนะครับผม เอาทอสมันเพิ่มด้วย ทอสเนี่ยไปหมดเลย เอาสติ๊กมาหน่อยนึง เดี๋ยวเอาไม้มาเพิ่ม จำได้ว่าเราไปตัดมาเมื่อวาน เฮ้ย ตอนคลิปที่แล้วเยอะมากนะครับผม นี่เยอะมาก เอามา ประมาณนี้พอ เดี๋ยวเราไปหาเหล็กฟาร์มของให้มันหนักๆกัน ส่วนหลังบ้านเดี๋ยวเราค่อยไปทำเหมืองทีหลัง เราจะทำเหมืองที่มันหาได้ง่ายๆก่อนนะครับผม พวกเหมืองใกล้ๆบ้าน หลุมนรก เหวนรกอะไรแบบเนี้ย <laughs> อะไรแบบนี้นะผม มันน่าสนใจมากนะแป๊บนึง จะต่อไป อุ้ยเหล็ก 7K อยากได้พอดี ถ้ามีอะไรมายิงตรงนี้กูเตะ กูบอกเลย กูเตะ โอเค เดี๋ยวทำทางเดินแบบขยายหน่อยนะผม กันกระโดดตก ผมเจอประสบการณ์โดนสเกลิตันยิงตกมาแล้ววันรอบนั้นรอบเดียวคือกูเข็ดอะ เข็ดที่เหี้ย ไม่ได้เข็ดธรรมดา เข็ดมันโลกแตกอะ แบบตกไปแตกหมดเลยนะของประมาณนี้แหละ เซตประมาณนี้เลย ตัวแตก ตัวระเบิด เดี๋ยวทำน้ำไม่ได้ ไปหย่อน เฮ้ย กลางคืนพอดี สวยพอดี โอเค ปักให้มันสว่างนะครับผม ให้มันดูแบบ สบายจิตสบายใจนะครับผม มาเดี๋ยวมาตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ โอเค เดี๋ยวขุดหินเพิ่มก่อน โอเค let's go อึ๊บ โอ้โห ไม่มีอะไรเหี้ยเกือบตกเย็ดลูก ลงไปด้านล่างนี่น่าจะชิลเลยนะแบบ เหี่ยว <laughs> โอ้โหเหี่ยวเหวเหี่ยวเลย ยังไม่เจอเหมืองนะ เฮ้ยอันนี้ทางไปวะ เย็ดลู่ใช่ป่ะใช่ทางไปป่ะ ไม่ใช่ฮะ แล้วคาบอะไรมันติดจอผมไม่เข้าใจ เสียงเกมที่ผมได้ยินตอนนี้คือมันเหมือนเบานะจริงๆมันดังนะ คุณผู้ชมได้ยินดังกว่าผมหน่อยนึง แต่ของผมจะไวกว่าเสียงหมูเสียงอะไรพวกนี้มากมัน sensitive warfare สัสๆเอาไอ้เหี้ย <laughs> ทางเดินตรงนี้มันทุเรศทุรังเหลือเกินนะ เดี๋ยวเราจะเลาะลงไปเรื่อยๆนะเราจะไม่รีบเดี๋ยวมันจะตายแบบเปล่าๆเราจะ play safe พยายามไม่ให้ตายนะครับผม เพราะปกติผมเล่นฮาวมาคือวิ่งโดดลงไปเลย <laughs> อันนี้จริงๆนะเนี่ยเล่นยิ่งในเซิร์ฟเวอร์หรือเล่นกับเพื่อนเนี่ยกูโดดไปเลยว่าโดดแบบไม่กลัวตายแล้วกูก็ตาย แล้วเพื่อนก็ต้องไปกู้ของให้กู <laughs> เพราะมันอยู่ใกล้จุดเกิดสุด Let's go เราจะค่อยๆเคลียร์อย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยววันหลังเราจะขยายเหมืองนะขยายเหมืองให้เหมืองอ่ะยิ่งกว่าเหมืองอีกก็คือมันจะกลายเป็นสุดยอดเหมืองนะครับผม ก็คือผมจะขุดแบบบ้าเลือดมากประมาณนั้นน่ะก็คือแบบทำเป็นแบบ ใครเคยดูเรือหรอเรืออีกบ้างก็จะประมาณนั้นแหละ แต่มันไม่บ้าเลือดขนาดนั้นผมจะดัดแปลงพูดให้มันดูดีขึ้นหน่อยก็คือดัดแปลงผมจะดัดแปลงให้มันเป็นแบบ พื้นที่ที่แบบอยู่ได้นะครับผม เอ้ยโอ้โอ้โอ้กูลืมไปกูลองอย่าลอง <laughs> จีสัตว์ใครจีสัตว์ใครคือผมจะลองทำ pro player ไงไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเสียวเลยสัตว์เฮ้ยมึงกล้าได้ไงวะ อย่าเรียกว่ากล้าเลยคือมันไม่กลัวตาย <laughs> The fuck ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว โอ้โห Jesus Christ man I not right it โดดลงไปเลยละกันวู้โอ้ สวัสดี creeper โอ้โหเห็นหน้ากูแล้วเท่แล้ว นะอู้เยอะจังเยอะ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  เยอะเยอะเกินไปเยอะเกินไปก็ไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวผมกินอาหารก่อน มึงยิงกันเองไปเลย เอ้ย ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงยิงกันเองให้เสร็จแล้วกันนะเดี๋ยวกูมา <laughs> ฮึบฮึบโอ้โหแม่งกระตกอย่างนี้เกิดผีแน่นอนผีเกิดนะคุณผู้ชมผีเกิด โอ้โหอย่างลึก ลงไปก่อนลงไปก่อน ปิดทางน้ำก่อนแม่งทำพิษเกิน โอเคเจอเหล็กเพียบเลยครับผมมีลาวาตรงนี้ด้วยเอ้ยเหมือง ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบ คุณผู้ชมเจอเหมือง ใช่ป่ะ ไม่เหมือง เย็ดเคเจอเหมืองแล้ว เจอเหมืองแล้วว้าว ว้าวเจโอ้ยอุ้ยเย็ดแม่มึง เอาดิ โอ้ย
อืมอืมอืม
โอ้โห save ก่อน save ก่อนจะตายอาหารไม่พอครับผม โอเค จำไว้ทางขึ้นเราคือเหมืองคือเหวพูดผิด เหมืองกับเหวอันนี้คือทางที่ใกล้สุดละ เชี่ย spawn monster ไอสัตว์แมงมุมพิษเดี๋ยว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  เอ้ยเอ้ยกูโดนจนได้กูโดนจนได้กูโดนจนได้ อุ้ยสเกลทำพิษโอ้ยโอ้ย ไม่ได้ละเรากลับก่อนเรากลับก่อนละ ไอ้เหี้ยเย็ดลูกเฮ้ยผมไม่เคยเจออะไรแบบเจ๋งขนาดนี้มาก่อนเร็วมากเร็ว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  เร็วเกินไป <laughs> กูว่าแล้วเหมืองมันต้องเฮ้ยอย่าเรียกว่าเหมืองพูดผิดเหวนะผมพูดผิดตลอดเลยคือเหวเนี่ยมันเป็นของดีครับผมก็คือตกเหวจะเจอเหมืองตกเหมืองจะเจอเหวประมาณนั้นแหละไอ้เหี้ย อันนี้ทางที่เราไม่ห้ามไปต่อนะไปต่อไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราหาแร่ตรงแถวนี้ก่อนแล้วกันแล้วกลับไป น่าจะพอละ กลับไปเติมอาหารนะครับไม่ใช่อะไรครับ หลักๆคือเราจะโอ๊ยโอ๊ยกระตุกกระตุกกระตุกหลักๆคือเราจะกลับไปเติมอาหาร เพราะอาหารเราใกล้หมดละอยู่ได้ไม่นานอาหารเรา ต้องเยอะกว่านี้ต้องแบบอาหารเยอะกว่านี้เพราะเราวิ่งกระโดดบ่อยด้วย เอ้ยโอ้ เหี้ยแม่มึงไอ้ห่าลาก ตกไปแอบเหี้ยตรงนี้ อีกแล้วเหรอ เอาเด็เอาดิเอาดิเอาดิ ดาบมันเร็ว โอ้โห เอาว่ะ โอ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยเหมือง โอ้ย ใหญ่โคตร เกือบมองละ วายเท่าไหร่เนี่ย วาย35เองเฮ้ย ใหญ่โคตร คือมันใกล้เหมืองด้วยละมั้งเนี่ยอู้ กว้างแบบกว้างมหัศจรรย์มาก สำรวจยังไงให้พอครับ เน้นเน้น แร่เน้นเน้น แร่เน้นเน้น เชี่ยน่ากลัวว่ะ อย่าเรียกว่าน่ากลัวแบบขนลุกว่ะ เล่นเกมเหี้ยเนี่ยมันไม่รู้เหี้ยเลย นี่ปกติไม่กลัวขนาดนี้นะ อัปเดตใหม่แม่งทำกูโหดมากเวอร์ชัน1.17 จะขนาดไหนวะเนี่ย อันนี้แค่เวอร์ชันเท่าไหร่วะ 1.16.5 นะครับคุณผู้ชมที่ผมเล่นอยู่เนี่ย คุณผู้ชมที่เล่นมาก่อนอาจจะรู้จนชินแล้วก็ได้แต่ผมแม่งไม่ชินว่ะ เพิ่งกลับมาเล่นไม่นานแล้วแบบไม่ได้ถี่ด้วย เจ๋งเจ๋ง เกมอื่นมันจงใจใส่ผีมาให้น่ากลัวแต่เกมเหี้ยนั่นไม่ต้องใส่เหี้ยอะไรมาก็น่ากลัวไอ้สัส <laughs> เฮ้ย ขุดฐานให้หมดนะผมเราต้องใช้ เหล็กเยอะ อ้าวเหี้ยเหล็กอีกแล้วเนี่ยโอ้ย เยอะแบบไม่หวั่นไม่ไหว เอาแตกไม่เป็นไร สำรองมีเยอะ โอเค เรียบร้อย ไปเรากลับกันดีกว่าคุณผู้ชม ระหว่างขากลับนี่แหละคือ เส้นทางน่าจะขุดไปเรื่อยๆนะผม ถ้าเราจำทางก็ไม่ได้ก็รู้ๆกันอยู่นะคุณผู้ชมเราจะหาทางออกยังไง <laughs> เนี่ยสาเหตุที่ผมอยากดัดแปลงพวกเหมืองพวกถ้ำหรืออุโมงค์ให้กลายเป็นสถานที่ที่มันอยู่ได้ เพราะว่า มันใหญ่อ่ะมันคือมันมีห้องแบบจัดสรรมาให้แล้วอ่ะเราแค่ไปตกแต่งมันให้มันสดสวยงดงามก็เท่านั้นเอง ซึ่งมันโอเคนะผมว่า ตอนนี้ก็ขุดเหล็กไปยาวๆนะครับผม เสียงซอมบี้อีกแล้ว โอ้ย ได้ยินมาแต่ไกลเลย นั่นอยู่ด้านล่างนะ ขุดไปก็น่าจะเจอเหมือง จริงด้วย คือสถานที่มันติดกันนะคุณผู้ชม เหมืองแล้วก็เหว ติดกันแบบแน่นเลย แน่นเอียดเลย Minecraft อัปเดตใหม่ผมก็ไม่ได้ไปตามดูคลิปหรือว่าอ่านนะว่ามันอัปเดตอะไรบ้าง 1.16.5 นะ แบบอัปเดตเหมืองกับเหวเจอง่ายขึ้นเหรอ แต่ผมรู้แค่ว่า biome ไอ้พวกแต่หนึ่ง biome มันจะมีหนึ่งหมู่บ้านไว้ก็คือหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจะเจอง่ายมากขึ้น ก็น่าจะเป็นตัวเลือกคำตอบถูกแล้วว่า มันอัปเดตใหม่ให้มันเจออะไรพวกนี้ง่ายขึ้นนั่นแหละ แต่ถึงแม้มันจะเจอง่ายขึ้นมันก็ใช่ว่าจะยากเฮ้ยก็ใช่ว่าจะง่ายขึ้นอ่ะ หมายถึงไอ้การหาของหรือว่าแบบไม่ตายเลยเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะง่ายขึ้นอ่ะ นี่คือถ้าไม่ play safe แบบผมนี่ตัวแตกนะ แล้ว what the fuck มันอยู่บนหัวกูนี่หว่า โอ้โหหล่นทับมาหัวแตกแน่นอนอันนี้ไม่รีบต่อเดี๋ยว น้ำด้วยนะผม น้ำแม่งไอ้เหี้ยไม่รู้ไหลรินซะแบบโอ้ย เหมือนไม่เคยไหลอะน้ำอะนะ อ้าว อ้าว นี่มันทางลงที่กูลงมานี่ The fuck โอ้ยเย็ดแม่ ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนได้สเกล เดี๋ยวมึงโดน เอาดี มึงลงมา ลงมา ลงมา ไอ้ชั่ว เฮ้ย ไม่ได้ แม่งสปาว เห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยแหละ สาเหตุที่แบบต้องปักท้อแบบให้มันทั่วถ้ำ มันสปาวเหี้ยมาก สปาวแบบเหี้ยระดับแบบ the fuck มาก จู่ๆแม่งเกิดด้านหลังเราไอ้เหี้ยโคตรตกใจเลย อาจจะไม่เป็นไรเจอเหล็กอะเหล็กเยอะมาก ลงเหวมาเจอเหล็ก ลงเหมืองมาเจอเหล็ก <laughs> ลงเหมืองเจอแต่ monster ไอ้เวร โอเคคลิปนี้เป็นคลิปฟาร์มเหล็กแบบรวยเหล็กอะกินกันเหล็กอะกินกันเหล็กละ กินเหล็กแทนขนมปังได้ไหมเนี่ย <laughs> แต่เหล็กแค่นี้มันยังไม่พอผมเพราะว่า เราต้องไปขุดอะไรเยอะเลย มีไหนอีกอะจำได้มันอยู่ตรงนี้นี่นี่ไง ห่วย ฟัก เกอร์ นี่เหล็กเยอะมาก ขุดฐาน เซตนี้หมดเราน่าจะ <laughs> ยกเลิกการสำรวจก่อนนะครับผมเพราะว่า เราต้องไปเคลียร์ช่องเก็บของก่อน นะครับผม เห็นอย่างนี้มันเหมือนจะเหลือเยอะนะแต่จริงๆสำหรับผมมันเหลือน้อยมากเลย มันไม่พอลงระยะยาวพูดอย่างนี้ว่า ถ้าลงเหมืองระยะยาวนี่ยังไงก็ต้อง อ้าวยังไงเนี่ยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวค่อยไปลงมาอีกทีหนึ่ง เช็คตรงนี้หน่อย ตรงนี้ก็เป็นอีกทางนึงที่เราลงมาแล้วเนาะไอ้ตรงนี้เอ้าเหล็กยังไม่ได้ขุดนี่หว่า อุ้ยทอง อ๋อทางนี้ที่เราอุดน้ำ ทางนี้ งั้นขึ้นไปเช็คทางนี้ก่อนขากลับเลย ยัง <laughs> เยอะเลยทางไปไหนเนี่ยไปตายเหรอโอ้โห แต่ละเส้นทางโอ้โหโอ้โห สเกลิตัน เสียงมึงนำพาโชคละ เรามาเจอเหล็กอีกขุมทรัพย์เหล็กอีกเยอะเลย อีกที่หนึ่งนะครับ น่าจะที่สุดท้ายจริงๆนะ มันมีอีกเยอะแหละแต่ว่าเอาที่นี้เป็นที่สุดท้ายกันเพราะว่าถ้าขุดมากไปกว่านี้คือจะเสียเวลาเกินไปนะครับผม <laughs> โอเคคือเราเจอทองก้อนเดียวจำได้มันมีทองอีกนี่แต่แบบ เราลืมแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวทางนี้ก็แปะอุดน้ำไปด้วยนะ เดี๋ยวทำบันไดต่อขึ้นมา โอ้ทองเยี่ย This is the gold standard เรียบร้อย มันมืดจังวะเฮ้ย โอเคปักให้มันสว่างนะครับผมให้ทั่วถึงมอนจะได้ไม่สปาวกูมันจะได้ไม่ต้องโดดผีเพิ่มนะครับผมเพราะมันกระตุก <laughs> โอเคทางขึ้นตรงนี้ฮ่าจำได้แล้วโอเค เดี๋ยวเราจะต้องแบบสร้างจุด marker แบบเป็นหิน marker นี่ไม่ พูดผิด marker เมื่อกี้แม่งกลายเป็นไอ้เหี้ย dead space ละ จุด mark ครับผมว่าสัญลักษณ์ว่าต้องเป็นตกคืนตกตรงนี้นะจะเจอตรงนี้นะนี่คือทางกลับนะนี่คือทางเข้านี่คือทางออก จะทำประมาณนั้นเพื่อการหลงทางผมเพราะว่าถ้าหลงทางก็ขุดดิ่งขึ้นนรกมาเลยแบบ มันก็จะกระไรกระไรอยู่ โอเค โอ้ยเหี้ยตกใจซอมบี้เด็กอ๋อมันมีถ้ำลงไปตรงนี้ด้วยโอ้ อู้หลันล่าแต่ไม่ลงนะผมหมดเวลาแล้ว ไอ้ตรงนี้ก็ creeper วะ ไม่รู้สิผีตัวไหนแม่งไม่รู้แม่งทำเป็นรูโบเลย เอาไอ้เหี้ยนะก็เกาอีก <laughs> กูจะอุดน้ำให้กูอุดหน่อย โอเค ประมาณนี้ผมโอเคขึ้นไปได้เยี่ย ลิฟต์น้ำสำหรับคนขี้เกียจสร้างบันได รวดเร็วทันใจตายไวรับประกัน <laughs> เคยขึ้นมาแล้วเย้เดี๋ยวจะเก็บของก่อนแม่งกระตุกถ้าเกิดเราไม่เก็บ โอ้จีเเหมืองเหวนะอันนี้คือเหวใกล้บ้านนะ คือถ้าเราขุดเหมืองในบ้านอีกจะแบบโอ้โหเรียกว่า นรกแตกนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรียกว่านรกแตก เรียกว่าเราจะเจอเหมืองเจออะไรแบบเยอะมากเยอะกว่านี้อีกหลายเท่าเลย มาเดี๋ยวเรามาดูของว่าเราได้อะไรกลับบ้านมาบ้างสำหรับคลิปนี้ โอ้ฟาร์มก็โตเยอะโตเร็วนะฟักทองแต่มันกินไม่ได้ฟักทองอ่ะไอเกมเนี้ยมันกินไม่ได้ แต่มันต้องไปทำปรุงอาหารอย่างเดียวโอเคเรามี iron ore 64 ชิ้นบวก47เย็ดแค่2ก้อนอู้ สองก้อนสองก้อนสองก้อนเยอะนะเยอะ มีแร่ iron ore 2ก้อน มีทอง7เดี๋ยวเรียกว่า2ก้อน2เซตนะผม1เซตครึ่ง1เซตครึ่งแล้วกัน แล้วก็เหล็ก7อันถ่าน1แล้วก็ หินมาประมวล1นะผมกระดูก6เพราะว่าเราสู้กับสเกลบ่อยมาก เป็นตัวที่ทำกูตกใจตกใจสุดๆแล้ว เอาเย็นแล้วเร็วจังวะ หินสร้างบ้านได้พอดีครับผมโอเคเรากลับบ้านกัน คือกำลังจะบอกว่าลงเหมืองใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะอาจจะต้องแบบตัดคลิปกลางเหมืองแบบเนี้ยกลางถ้ำโหแต่ไปไปมาๆแทบไม่ต้องแล้วอย่างเงี้ย <laughs> สบายชาด เอามาให้หมด โอเค กูไม่สนกูทำเตาแม่งในบ้านนี่แหละเพิ่ม จาก2เตานะครับผม อีก2เตา แล้วก็เผาเหล็ก เผาเหล็กโอเค เดี๋ยวด้านนอก เผาทอง เอาถ่านกูหมดแล้ว นี่มาอีก คือเราใช้ถ่านเปลืองมากนะตอนนี้เปลืองสุดๆโอเคประมาณนี้กันโอ้ yeah not today thank you <laughs> achievement ก็ชอบ achievement อันใหม่ของเกมนี้เลยของ Minecraft นะ achievement ใหม่แม่งฮามาก not today thank you yeah skeleton ยิงธนูไม้เอาโลบล็อกไง the fuck โอเคโอเค เป็นไงล่ะสเต็ปขวานโอ้โห How to Viking Return นะ โอเคไปตักถังน้ำเพิ่ม เราตักน้ำเพิ่มเพราะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบเป็นทางขึ้นลงเหมืองแบบเมื่อกี้เราจำเป็นต้องใช้น้ำถังน้ำบ่อยมาก เคสต้นไผ่วู้ต้นไผ่ตรงนี้โตแล้ว ถางให้หมด ถางธรรมชาติ ธรรมชาติเราไม่สนเราจะถางธรรมชาติ ให้เหมือนชาติ ที่เราจะล่มจม <laughs> เป็นไงของจองของจอง ของจองสุดๆ ตรงนี้ยังขาดอยู่โอเคแปะไป จะบอกว่าต้นไผ่ผมไม่แน่ใจว่ามันกันธนูเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ผมจะเอามาทำเป็นกระดาษ แล้วก็เทียนชาน โอเคผมว่าเอาไว้คลิปหลังดีกว่าค่อยหาเพชรตอนนี้เราหาเหล็กมาพอประมาณสมควรแล้ว เรื่องเพชรนี่เอาไว้ว่า ทีหลังเลยก็ว่าได้ใช่ผมลืมทำไฟแช็ก จาก part ที่แล้ว นี่ได้เรียบร้อยไฟแช็กโกรก เย่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปเตรียมตัวลงนรกกัน แต่ก่อนลงนรกตอนจะลงเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องเตรียมอาหารไปเยอะมากๆ คือเยอะไม่พอต้องแนะนำเตรียมเกราะ enchant ด้วยลงนรกสำหรับเวอร์ชั่นหลังๆเนี่ยคือยากมากนะผมยากขึ้นเยอะเลย แล้วต้องเตรียมทองด้วย ไม่งั้นแม่งเราโดนลุมสกรรมแน่ เผ็ดหอมแบบอร่อยอร่อยมากคุณผู้ชม มาสักหน่อย ฮ่าฮ่าวู้ โอเค ไฟแช็กก็เก็บไว้กับตัวนะ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับ Minecraft ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้กันนะผม ไว้เจอกันต่อใน part หน้าแล้วกันนะ ก็คงไม่มีแล้ว เพราะตอนนี้เราหาเพชร เฮ้ย ทุย หาเหล็ก หาทองมาได้ แล้วก็ลงเจอเหมืองนะ เจอเหมือง เดี๋ยวเราจะไปสำรวจเหมืองใน part ต่อไปนะ หวังว่าจะจำทางได้นะครับผม แต่อาจจะจำไม่ได้หรอกนะ <laughs> เอาเป็นว่า หวังว่างั้นนะกันนะ โอเค ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับผม เจอกัน Minecraft คลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ GoodLuckAndGoodNight ครับผม ขอให้โชคดีและราตรีสวัสดิ์